รัว
ปกติราคากล่องละ 510บาทเหลือเพียง
ที่ต่างจังหวัดหันมาใช้ทั่วครอบครัวเลยนี่มีดาราช่องวันเดิน
451บาทเท่านั้นนะครับ หากใครสนใจสั่งซื้อ
เดินผ่านกล้องเราด้วย
2 กล่องพร้อมกันนะครับผมจะลด
มีดาราช่องวันเดินผ่านกล้องเราด้วย
902 บาทนะครับผมแถมยังได้ photobook ไปด้วยนะครับ
คุณพ่อไปไหนคะอยู่นี่ครับผม อยู่นี่ครับ
แล้วก็
หลอดหนึ่งแม่ใช้หนึ่งเออเดือนหนึ่งค่ะใช้นิดเดียวฟองเยอะมากนี่
เพียง 200 ท่านแรกเท่านั้นนะครับน้องครับแล้วก็ กระบอกสลับเสร็จ
ใช้ดีจริงผมบอกแล้วบางวันสั่งหนึ่งแถมหนึ่งลองดู
จกตา
เอาพอเป็นคนออกมา มันอยู่ในอัน มันสิมีอยู่สามอันไหมอยู่ในอัน
ใส่ต้องบริการใส่เยอะๆ
สั่งแล้วครับสามแถมหกป้าดขอบคุณครับ ใช้ดีจริงๆมือพัฒนาใส่อยู่
ใช้ดีจริงๆครับ
นี่นะครับผมก่อนบีบนะครับ ผมเออก่อนเราจะใช้งานนะครับ ผมเราเปิดเปิดนี่ดูนะครับ ผมมันจะมีที่ปิดตรงนี้ ที่ปิดตรงนี้เราแกะออก เมื่อนั้น เมื่อเอ้อบอกแล้วผมตลกเนี่ย
ใส่ใส่รังไหนทางออกดิ
โมแมนวันที่ก่อนที่ผมยังไม่ได้อยู่กับพ่อนะแล้วให้พี่ฉัดแต่งหน้าให้แล้วได้ครีมครีมแบบ
ครับวันนี้เราจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะครับ
ล้างหน้ามา
จากตะกร้าที่ไลฟ์นะครับผมจากราคา
เออได้ครีมล้างหน้ามา พอผมเอามาใช้ปุ๊บ
กล่องละ
ผมแกะอย่างนี้เลยปุ๊บ
510 บาทนะครับลดเหลือเพียงกล่องละ
เอ้า
451 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าหากใครสนใจ
อ๋อผมอันนี้ผมแกะแล้ว เอ้าทำไมผมบีบไม่ออก
สั่งซื้อ 2 กล่องพร้อมกันนะครับ
บีบไม่ออก เพราะว่าผมยังไม่แกะเอ่อตัวสลักข้างใน
จะลดเหลือเพียง 902 บาทนะครับแถมยังได้
แล้วทีนี้มันมาแตกตรงนี้ครับ แตกตรงนี้ปุ๊บ
photobook ไปด้วยนะครับ
เอ้าทำไมมาแตกตรงนี้ ผมก็เลยเริ่มมาบีบใช้ตรงนี้
จัดส่งฟรีทั่วประเทศ
<laughs> จากก็ทักไปบอกพี่เขาบอกว่าเออเอ้าทำไมทำไมมัน
แรกเท่านั้น และวันที่ 11 กันยายนนี้นะครับ
อยู่
อย่าลืม
ทำไมมันปูดออกตรงนี้อะไรประมาณนี้แหละ
ตาม
พูดออก
ใส่
เข้าใจปะ
ต้องบริงไลด้วยนะ
ขอบคุณครับ
นี่นะครับผมวิธีวิธีบีบนะครับผม
จะไปแปลงตอนนี้ล่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อย
แปลงตอนนี้ล่ะ
อันนี้คือหนูทดลองของเรานะครับผม
หนูทดลอง
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าการแปรงฟันเราบีบแค่นี้เราฟองมันจะเยอะแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับผม เท่านี้นะห้องน้ำแล้วนะครับผม
ครับ เดี๋ยว เอาสมการแปลงเขียวเลยครับ
แปรงจะปล่อยกันเต็มปากนึงอย่าแปลงแห้งหลาย
เนี่ย
เอาแบบหันมาเบิ่งดูฟองหลายปะนี่นะครับผม ของเยอะมากครับผมเส้นหนึ่งแถมหนึ่งเส้นหนึ่งแถมหนึ่งจ้าขอบคุณครับ ปูดก็มากเลยนะของเยอะมาก
ใครที่จัดฟันนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับผมเพราะว่ามันสามารถขจัดคราบได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผมแปรงของเรานะครับ ผมแปรงของเราจะมีสองระดับนะครับ ผมระดับแรกจะบางๆนะครับ ผมเพื่อจะเวลาเราแปรงจะเข้าซอกฟันได้ง่ายนะครับผมแล้วก็แปรงระดับที่สองนะครับ ผมจะแบบ อื้อหือแปรงให้ฟันเราขจัด เอ่อขัดคราบ
นี่ครับผมพวกคราบกาแฟคราบหินปูนนะครับผมขจัดคราบได้นะครับผม
ยังคราบยังกินกาแฟดิ
อืมคราบกระบอกกินแต่บอกมากกว่าแล้ว
ดมกินปากเจ้าของดู
หอมครับ สวยจริงต้องวันเดอร์สมายเยี่ยม
เนี่ย
คือเจ้าอัพนี่คือเป็นคนที่ เขาเรียกว่าสารพัดสั่งเก่งทุกอย่างอีดีเลยพ่อก็ยังนับถือเลย เก่งๆแล้วก็เป็นคนที่มีคุณภาพอีกคนหนึ่งนะครับเฮ็ดเป็นทุกอย่างเอาโหลดแหม่สากกระเบือยังเรือรบเป็นช่างได้ทุกช่าง ช่างก่ออิฐช่างเฮ็ดบ้านก็เป็นช่างไฟก็เป็นป๊าดอันนี้ เป็นแดนเซอร์น้ำเป็นอันนี้น้ำร้องเพลงก็ได้
บ่ได้
ได้ปานนั้นล่ะลูก
ปีหน้าจะเป็นหัวหน้าครับ
หัวหน้ายังลูก
หัวหน้าวงครับ
วงยังล่ะ
วงวงตั้งเอง
วงตั้งเองซื้อว่า
พ่ออย่าทำจออะไรพ่อ
เอา เอากันที่ว่าคิดไว้แล้วเนาะอ๋อนี่ว่ามุกสดที่นี่มึงนะอันนี้ชุดของ
ของพี่ท็อป
พี่พี่ท็อปให้ใช่ไหมโอ้โอ้โอ้พ่อเย็นอยู่สุดยอดเลย เอาขอบคุณพี่ท็อปไปยังเอาลองขอบฝากขอบคุณผ่านนี้
ขอบคุณชื่อพี่ท็อปนะครับผม ให้มาทั้งหมดหกชุดครับ
หกชุดเลยเหรอ
ก็ให้ให้แดนเซอร์ไปสี่ชุด
เออ สุดยอด
เต้เก็บไว้สองชุดครับ แล้วก็ให้น้องๆในวงที่ไม่มีไปอีก
ที่ยังไม่มี เออเออดีดีดีได้บุญต่อได้บุญต่อ ขอบคุณน้องน้องท็อปนารากรด้วยนะครับ ชุดชุดที่น้องไม่ได้ไม่ได้ใส่แล้วนะครับ เป็นชุด
ชุดปีแรก
ชุดเก่าเออชุดปีแรก ๆที่มาอยู่นะครับ ก็เลยน่าจะเป็นการให้น้องๆบูชาเอานะครับ ถือว่าเป็นบูชาชุดชุดรุ่นพี่ จะได้โด่งจะได้ดัง จะได้มีชื่อเสียง จะได้มีแฟนคลับเยอะเหมือนรุ่นพี่นะครับ ขอบคุณนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นเป็นแต่โครงใช่ไหมครับ เหลือโครง
ๆเป็นเพชรด้วยครับ
เป็นเพชรด้วยใช่ไหมบางส่วนอ๋อแล้วก็มาเติมมาเติมมาเติมเพชรเอาอีก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
เติมเพชรเล็กน้อยครับ
เติมเพชรนิดหน่อยนะครับ ผม เออ ดีมากเลย ขอบคุณน้องท็อปด้วยนะครับ ส่งต่อน้อง ส่งต่อน้องอัพนี่ถือว่า สมควรที่จะส่งต่อให้อยู่นะครับ เพราะว่าลูกลูกอัพนี่เป็นลูกเป็นคนที่ เป็นคนที่น่าสนับสนุนอีกคนหนึ่งนะครับ เรื่องครับเฮ็ดเป็นตัวอย่างอรดพ่อพ่อยังทำไม่เป็นเลยลูกปักชุดเอง
แต่มาถึงแบบอย่างนี้นามกับฟังเพื่อกับพระองค์